คุณกำลังจะมีแฟนหุ่นแซบหุ่นดี ต้องบอกเลยความรักนี้สุดแซบว้าว congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดไปเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าดวงชะตาความรักดวงชะตาความสัมพันธ์ของคุณนั้น สัมพันธ์กับดาวอังคารที่จะย้ายราศีวันที่ หก ธันวาเวลาดี สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีจากราศีตุลเข้าสู่ราศีธนูนะคะ ตุลพิจิกแล้วก็มาธนูนะ กินระยะเวลาไปจนถึง สิบห้า มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ต้องบอกเลยช่วงเวลานี้ ดวงชะตาของคุณจะได้คนแซ่บๆว้าย คุณดวงชะตาของคุณจะได้กลิ่นแซ่บว้าย <laughs> ดวงชะตาของคุณจะมีโอกาสที่จะมีแฟนแซ่บนะ หุ่นดีหุ่นแซ่บความรักแซ่บๆจะเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณว้านะคือมีโอกาสที่จะมีความรักที่แบบว่าสุดหวือหวาสวิสุดสวิงลิงโก้ <laughs> นะ เออ มีโอกาสที่จะมีแฟนแซ่บๆนะนะ หุ่นดีหุ่นแซ่บนะ มีความเขาเรียกว่ามีความ เอ่อเย้ายวนหัวใจนะ มีเสน่ห์ที่น่าหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ต้องบอกเลยว่าเร็วดีนี้ เร็วๆนี้นะ ความรักสดใสความรักสุดแซ่บนะ โดยเฉพาะหากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ แล้วเกิดในลัคนาราศีและวันเกิดตามที่จะกล่าวไปในข้างต้นนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสเหลือเกินว่านะคุณจะได้เจอคนแซ่บๆเร็วๆนี้นั่นแหละ หรือถ้าเกิดว่าคุณมีแฟนแล้วต้องบอกเลยแฟนคุณจะแซ่บกว่าเดิมว้ายเนาะเนาะเหมือนใส่พริกสิบเม็ดเนาะเนาะเพชรมากๆเออนะ <laughs> ได้แก่คนที่เกิดในลัคนาราศีธนู สิงห์ มิถุน เมษ แล้วก็กุมค่ะ และคนที่เกิดในวันเสาร์อาทิตย์ แล้วอังคารนั่นเองนะ <laughs> เออ ต้องบอกเลยค่ะ คุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ แล้วอยู่ในลัคนาราศีและวันเกิดตามที่กล่าวไปข้างต้นด้วย ต้องบอกเลยช่วงนี้นะ ดวงชะตาของคุณมันมีโอกาสที่จะมีความรักแบบสุดแซ่บเข้าใจปะ คือถ้าโสดก็จะได้เจอคนแซ่บๆหุ่นดีหุ่นแซ่บความรักสุดแซ่บ ถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนก็ต้องบอกเลยคุณจะมีช้อยมีทางเลือกนะจ๊ะ เออ นะ ก็ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสได้เจอคนแบบแซ่บๆนะ ส่วนใครที่ยังไม่แซ่บเขาก็อาจจะไปทำตัวเองให้แซ่บขึ้นเนอะนะ หรือคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้ว ต้องบอกเลยช่วงนี้เสน่ห์ของคุณนะจะรุนแรงมาก จะมีคนให้ความสนใจเยอะจนแฟนของคุณอาจจะรู้สึกอดรนทนไม่ได้อดรนทนไม่ไหว หากไม่เคยดูแลหรือทำตัวให้น่าใส่ใจ เขาจะลุกขึ้นมาดูแลเอาใจใส่ตัวเองมากขึ้น ก็คือมีโอกาสว่าเขาน่าจะทำตัวให้ตัวเองแซ่บมากขึ้นเข้าใจปะก็คือมีโอกาสว่าเขาน่าจะดูแลตัวเองให้ดีมากขึ้น เพราะกลัวจะเสียคุณไป เพราะน่าจะมีคนมาหมายตาหมายใจคุณมากมายนั่นเอง เพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องบอกเลยมีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะได้มีแฟนแซ่บๆ มีแฟนสุดแซ่บนะ หุ่นแซ่บหุ่นดี มีโอกาสว่าความรักนี้จะแซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บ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 ทั้งเพชรทั้งแซ่บแซ่บเข้าถึงสวง <laughs> ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ